เปลี่ยนไง เอา ตัวที่สอง แต่ว่าทั้งนี้ <laughs> เฮ้ยหายตัวได้เลยเว้ยทั้งนี้แล้ววันนี้ ติ๊ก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 มันติดแหไปนี่บ่ ทันดี นะครับแม่บ้านกันแล้วขึ้น
เอออีเหลืองหน่อยสิ
ปลาข้าว
สามตัว
ปลาข้าว
เดี๋ยวขึ้นสามตัว
อุ้ย เอ้า นี่ซ้ำนี่บ่ นี่จะง่ายขึ้นไปอยู่พ่อ โอ้ เอามันกัน โอ้ โอ้มันขาดเลย
มันเป็นนาไฟมันเป็นนาไฟ
เอ้าน้องฮอดนี่บ่ครับนี่
ฮอดนี่ล่ะ
แล้วนี่สองน้องนี่บ่ เขาน้องใต้นี่บ่
งาน
โอ้
สำหรับ โอ้ไปบ่ ให้มาซื้อบัตรกับคณะกรรมการ ก่อนนะคะจังลงไป ฉะนั้นสำหรับ พ่อแม่พี่น้องเฮาเมื่อนี้โอกาสคือเวลา3 โมงเช้า จะได้ลงพร้อมกัน
ลงสีม่วงรถ
ชื่อ โอ้
ก็ขอแจ้งกับพี่น้องบ้านเฮา
บอกครับเจ้าผมย่างขวมมาแล้วเท่าไหร่ของ50
บ้านใกล้เคียงนะครับที่ ลงปลานะครับนาฟ้า
สวัสดีครับพอกันอีกแล้วนะครับผมก็เกียรติสกลคนสว่างนะครับ มื้อนี้นะครับเนาะมาลงป่านะครับนะถ้าเป็นป่าห้วยบ้านตาลนะครับนะแต่ว่าเพิ่นก็ลงแต่ บ้านเพิ่นล่ะเพราะบ้านอ้อมแอมเพิ่นล่ะนะครับเพราะว่า สถานที่บ่ใหญ่นะครับนะผมมาผมก็เลยลงม่วนน้ำเพิ่นนะครับเนาะ มาเบิ่งนะครับนะสิมีป่าใหญ่ให้รุ่นกันบ่นะครับผม โอ้ยเอาแหไงลงเอาแหใหม่ลงแหกันนะ
ลงไปลงไป เตรียมจะยุ่ง
ฟ้าโถหิน ครับล่องแหไหมครับล่องแหไหม คักแล้วคักแล้ว ครับเห็นไหมพี่น้อง นะครับปลาห้วยก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ คุณ นะครับบาทละตัก เอ้าแต่ว่าตรงกลางไม่มีนะครับตรงกลางมีตะลักครับ ปลาตะเพียนติดหลังแหครับพี่น้อง เอาครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ ปลาสูตรนะครับเนาะ นะครับมาขาวสูตรนะครับเนาะ ขาวสูตรขาวสูตร ข้างในบนข้าว จักตัวแต่จักตัวนี่มีแห้งแล้วนี่ ปลาสูตรจะเป็นแผลเว้ย ลืมถ่ายวิดีโอไว้บ้านี้ นะครับเนาะ ปลาข้าวแล้ว ปลาข้าวแล้วครับปลาข้าว ปรากฏว่าตัว
ว่าอีก มันมีปรากฏดำปรากฏอ๋อด่างหน้าบ่นี่
โอ้ครับไม่เป็นนะครับอยู่ในถุงยางหรือเปล่า นี่ครับปรากฏปรากฏปรากฏ
โอ้งามอยู่เด้เนาะ
ครับตัวงามนี่ครับเนี่ยโอ้ย
ตัวน้อย
โอ้เกือบออกเว้ย
เนี่ยทีไอ้ห่าง
หาครับ
โอ้ มาวัดเขื่อนเอาข้างในหรือตัวนั้นเนาะ
นะครับ
อ๋อ ข้างในหรือตัว มองเห็นแบบๆอยู่ โทษทีเด้อ
ครับไม่เป็นนะครับ
โอ้ได้หลายอยู่ต้นนั้น
ปรากฏเฮ้ยผ่าน สูตรขาวสุด
ได้บ่ได้ปลานางด้วยไหมบ่เอาปลาข้าวด้วยไหม
ปลาข้าวตัวนึงครับโอ้โอ้ โอ้ยเนาะ ครับปลายัง โอ้ปลาตะเพียนนี่ โอ้ อีกแล้วครับน้ำไฟ กำลังมากำลังเดินทางมา
ขึ้นไปกูละ
เปียกบ่เนาะเนาะ แตกบ่แตกกะวานมึง
นั่นน่ะเก็บปลาอยู่นี่นะเขาหันให้เนี่ย
นั่นดิ หายังขึ้นน้ำดีปาก อยู่หันนี่ปลายนาจะดุ้งจ้ะ เอาครับเอาครับ ปลาเข้าปลาเข้า เอ้ย ตัวที่สอง แม่น ว้า สองครับสอง
วาย ไปการแล้ว บ่เศร้าอยู่นี่ปานนี้
นะครับเนาะ ตัวที่สอง นี่ครับตัวที่สองครับตัวที่สอง ครับ ตายแล้ว เกือบเมื่อกี้นี่เกือบออก
โอ้กระโดดเก็บออกเลย
มันมาหนีบัดนี่ คู่มัน
ไปคุณอ่ะ มันงูได้นี่
ตายแล้ว
พูดอยู่พุ่นอ่ะ งูตัวนั้นไปแล้ว
ไปเฮ้ย
ไป พูดงูอยู่กลางน้ำพุ่นอ่ะ
เฮ้ยมันมาหนีมาให้งุ้มให้ปลาน่ะไปงุ้มทางอื่นพุ่นไป
เอาสิ
อย่าเด้ออย่าเด้อ
ไปรอดไปตะปังคุณ
อย่ามาทางนี้ เฮ้ยหายตัวได้เลยเว้ยได้เลยวะเนี่ย อย่ามาไกลข่อยเด้อ มาถือคนไหนเด้อกับงู ไปแล้วไปแล้วจะไปทางไหนก็ไม่เห็นมุดน้ำแล้ว
ไปขึ้นมา
เอาหายตัวไปแล้วเด้อครับเด้อระวังเด้อ
ทางไหนล่ะ
จักไม่เห็น ไปจ่ายเงาแต่บูนี่
โอ้ปลาดำนี่เป็น
โอ้ย ติ๊กติ๊กติ๊กว่ามันติดแหไปนี่บ่ ฮันดี ว่าแม่นบ่แม่นงูครับบ่แม่นงู ครูคนมาอีหลีเนาะก็เดาถือคักแต่ว่า
นี่บ่แต่ว่าไป
ข่อยมาครูคนมานี่แท้เป็นคนยกสะดุ้งขึ้นนะ สาม
อยู่ในว่างนี่นะ
โอ้แม่นครับไหล
จำไว้บ้านนี้แม่เจ้าดังมันคู่กับหนู
เนาะโอ้ เอามาลงขวเอามาลงหนองนี่เลยดินี่ ตัวที่สามครับตัวที่สาม ปลาคอครับปลาคอปลาคอ จักเรียนล่ะแม่นบ่ล่ะคอเขาดูปลาคอ เรียบเลย ปลายังนี่จุ๊บโอเค โอ้ยปลายังกระทับเอาเงี้ย ถามข่าวมันกันนะ ถึงวะ บ่ถึง ว้าย เอ้ย ปรากฏนะ โอ้ ปรากฏนี่แล้วนี่เนาะจุบมือหนึ่งก่อนเนาะบอล
กดไงมันขึ้นแล้วเนาะ
โอ้ยฝากแหนี่เด้อเอาแต่ปลาไปแห เอออย่ากัดมือกู ปรากฏกัดมือ ปรากฏปรากฏ ฮะ ทนเลยดิ บ่ เคยขยะต่อคือว่าข่อยเป็นเคยบ้านตาลก็ได้ดอก เป็นเคยบ้านตาลลงได้วะ ได้อยู่นะเคยบ้านตาล บ่เออกระเสียบัตรแล้วนี่ผมก็เสียนี่ดิ
เป็นยังก็เป็นเคยเสียบัตรก็บ่ได้กู้
แม่น ว้ามันพวกแรกของมันนึงฮะ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ เนี่ยทีบ่เอาลงแล้วนะครับเนาะขานปลดป่าน้อย สรุปได้กี่ตัวนะครับ ในบัตร50 บาท <laughs> นะครับเนาะ เอามาเบิ้งครับมาเบิ้ง บัตร50 บาท โอ้ย โอ้ย
50 บาท
จะได้ครับ สุดยอด ปลาข้าวสามหางปลาคอหางหนึ่งนะครับ
ข้าวสามตัว
ครับเนาะสิได้กิโลบ่นะครับเพื่อนๆนะครับ มาเบิ้งกันนะครับ เบิ้งครับเบิ้งเอานะครับเนาะ นะครับแม่บ้านกันแล้วขึ้น
เอออีเหลืองหมดสิ
เดี๋ยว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 
แต่ต้องไปอยู่ดอก
โล3กว่าๆครับเกือบโล4โอเคครับ อื้อหือ ปลาขาว
ปลาข้าว
ปลาข้าว
สามตัว
ปลาข้าว
เดี๋ยว ขึ้นสามตัว
โอเค
มันดิ้นอยู่เนาะ
บอเดี๋ยวนี้เดี๋ยว โอเคนะครับ โลเท่าไหร่นี่ 5 6 6 ขีดนะครับ โล 6 นะครับผม เอานะครับ
สามตัว
ถือว่าคุ้มนะครับเนาะ สำหรับ
50 บาท
50 บาท แสดงเองนะครับ มื้อนี้ลงจับเองนะครับเนาะ นะครับ ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามนะครับเนาะ ขอบคุณที่เบิ่งคลิปให้นะครับเนาะ ถืกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ พ้อกันใหม่ครับผม